สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทมาแล้วจ้า มาพบกันสิ้นเดือนค่ะช้อปปิ้งออนไลน์ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทคนสุรินทร์ค่ะ สามสิบ มิถุนายนเป็นช่วงเช้าที่จะขายผ้าไหมสองผืนเป็นมัดหมี่ทอมือ สามตะกอย้อมสีเคมีขนาดหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ ช่วงบ่ายสองอีกสองผืนนะคะ เพราะว่าไกด์แพทติดภารกิจค่ะ เบอร์ที่หนึ่งเป็นลายประยุกต์ทอสามตะกอจากอำเภอขวาวสินรินทร์เป็นแม่ค้าจากตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์บอกว่าพี่แพทฝากอีกจ้าได้เลยยินดีช่วยเหลือค่ะ เป็นลายประยุกต์ค่ะ ซึ่งให้ชมเนื้อผ้าค่ะท้องผ้า เป็นการมัดหมี่ได้อ่อนช้อยสวยงามพลิ้ว นะคะ ยังไม่อาบน้ำยาค่ะ ถ้าอาบน้ำยาจะสวยงามกว่านี้มีเชิงล่างแล้วก็มีหน้านางด้วยค่ะเห็นไหมคะ การมัดหมี่เนี่ย อ่อนช้อยจริงๆ แม่ค้าสวมใส่ให้ดูขนาดมาตรฐานของคุณแม่แม่ป้าป้าก็น่าจะประมาณแม่ค้าค่ะ ก็เลยให้เขาสวมใส่ให้ดูค่ะ เป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ อ่ะ มีเชิงด้านล่างให้ชมด้วยค่ะ คำว่าลายประยุกต์ก็หมายว่าปกติจะมีลายพื้นฐานลายโบราณ แต่นอกเหนือจากนั้นผู้มัดหมี่ก็จะประยุกต์ออกมาตามความชอบตามจินตนาการค่ะ ให้ชมท้องผ้าใกล้ๆน้องแพทปูที่ พื้นเลยค่ะ ให้ชมลายเต็มๆของผืนที่หนึ่ง เผื่อว่าบางท่านชอบสีแบบนี้แหละค่ะ เหมาะสำหรับคุณแม่แม่ป้าป้าพี่ๆที่อายุหกสิบอัพสวมใส่ผ้าไหมออกสีน้ำตาลแบบนี้ละค่ะ แล้วก็มีเชิงล่าง น่าจะเหมาะสมที่สุด จึงพยายามเลือกสรรหาผ้าไหมลักษณะแนวนี้นุ่งสด เพราะว่าผ้าไหมมีคุณสมบัติพิเศษนะคะ เพราะว่าทอจากไหมน้อย จึงมีอะไรนะคะ เรียกนะ ระบายอากาศได้ดี จึงอยากให้นำมานุ่งสด หลังจากที่ไกด์แพทเอาไปอาบน้ำยาเย็บริมแล้วก็สามารถนุ่งสดได้เลย นี่แหละค่ะ เลยจับเนื้อผ้าให้ดูค่ะ เปิดพัดลมให้เพลิ้วเลยค่ะ เห็นเลยค่ะ สนใจเบอร์หนึ่งนี้นะคะ อาบน้ำยาเย็บริม พร้อมส่งทั้งประเทศไทย ชมท้องผ้าเต็มๆสำหรับผืนนี้ ราคา ติ๊กตอก ติ๊กตอก สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท อาบน้ำยาแบบโบราณเย็บริมพร้อมส่งทั่วไทยเลยค่ะอ่ะ ชมผืนที่สองสำหรับลายใบไม้ ทอตีเกลียวหางกระรอก สามตะกอ งานทอชั้นครูค่ะ มีเชิงช้าง นี่คือลายใบไม้ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่เจอคลิปที่แล้ว น้องแพทโพสต์ใบไม้แต่ว่ามีหน้านางผืนนี้ไม่มีหน้านางงานชั้นครูจึงราคาถูกกว่าผืนที่แล้วนะคะ ผืนที่แล้ว สามพันหนึ่งร้อยสิบ บาทเนี่ยมีหน้านาง ผืนนี้จะถูกกว่า เดี๋ยวเรามาชมท้องผ้าของผ้าไหม ลายใบไม้ จินตนาการของคนทอก็คือจะนำสิ่งที่อยู่รอบๆตัวมาเป็นลายมัดหมี่ การมัดหมี่คนสุรินทร์ค่ะ ก็คือเมืองช้างจึงมีเชิงช้างด้านบน และก็ด้านล่าง แล้วก็ทอตีเกลียวหางกระรอกนี้ สวยจริงๆค่ะ ผืนนี้แม่ค้าส่งให้ไกด์แพทนี่อาบน้ำยาเย็บริมมาแล้ว เพราะฉะนั้นราคานี้อันนี้สีจริงค่ะ ราคาทั้งหมดนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ อาบน้ำยาเย็บริมพร้อมส่ง แต่ว่าผืนนี้แม่ค้าอาบน้ำยามาให้นะคะ ผ่านค่ะ อ่ะ ชมเชิงบนเชิงล่าง อันนี้ชมเชิงบนแล้วก็แม่ค้าสวมใส่ให้ดู เพราะว่าไซส์ของคุณแม่ป้าๆก็น่าจะประมาณแม่ค้าเนี่ยแหละค่ะ เราต้องอยู่ความเป็นจริงถูกต้องไหมคะ <laughs> นี่ค่ะ อ่า สนใจทักน้องแพทมาได้สำหรับลายใบไม้ไม่มีหน้าน้ำ มีเชิงล่างเป็นรูปช้างค่ะ สัญลักษณ์ของ The เมืองสุรินทร์ค่ะ The Land of Elephant ค่ะ ราคาพร้อมอาบน้ำยาเย็บริมแล้วผืนนี้เรียบร้อยเลยค่ะ ถ้าเกิดสนใจติดต่อได้เลยค่ะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ส่งถึงบ้านท่านทั่วไทยเลยค่ะ งานทอชั้นครูนะคะ ทอตีเกลียวหางกระรอกด้วย แล้วก็สวยจริงๆค่ะ พร้อมนำไปนุ่งสดใสเข็มขัดได้เลยติดต่อสนใจทักทายไกด์แพทมาได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ทักทายพูดคุยกันแล้วค่อยแอดไลน์ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการที่จะรับสายเร็วกว่าแอดไลน์ค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ คลิปต่อไปอีกสองผืนค่ะ สีน้ำตาลเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาชมกันอีกสองผืนนะคะ ในช่วงบ่ายสอง เป็นลายนาคน้อย แล้วก็อีกผืนอีกผืนหนึ่งก็จะเป็นลายเต่างับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามรับชมอีกสองผืน สำหรับท่านที่อยากช้อปปิ้งออนไลน์มาไม่ได้ไกด์แพทส่งถึงบ้านท่านให้ชอบ ให้ชมไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ช้อปปิ้ง แต่ว่าอยากชมคลิปต่อไปในใต้ช่องนี้ ใต้คลิปนี้มีคำว่า YouTube กดคำว่าติดตามตัวสีแดงๆ และกดกระดิ่งจะได้รับชมทุกคลิปสำหรับคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจในคลิปนี้ โดยการกดถูกใจให้ไกด์แพทเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆ มาให้ท่านได้รับชม สวัสดีค่ะ